ทำอะไรครับเนี่ย
ผมจะไปเหมือง
มาเดี๋ยวผมไปส่ง
โอ้พี่ เฮียผมกลัวว่ะแก๊งเนี้ยเขาบอกว่าแก๊งนี้นั่งรถด้วยก็แบบว่าตายถาวรเลยไม่เหรอ
ย่าวไม่ใช่มีแก๊งหรือเปล่า
ไม่มีครับพี่หาแก๊งอยู่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ส่วนไหมแบบ แก๊งดี แก๊งดีเงินเดือนได้นะเอาจริง
ใช่เหรอดีๆพี่
ใช่ครับใช่
หัวหน้าพี่ระดับไหนครับ
ก็รุ่นใหญ่อะ
โอ้โห
ไดมอนด์เฮดเอ้ยมาเฟียรุ่นใหญ่ดีกว่าเอา
มาเฟียรุ่นใหญ่
ไม่ปั่นครับอันนี้รุ่นใหญ่ของจริงผมเอ่ยชื่อไม่ได้นะเอาจริงแล้วอะ
รุ่น รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่แบบสุดในเมืองเหรอ
ไม่คือมันอย่า เอางี้ดีกว่า ประเทศมาแล้วหลายประเทศอะเอางี้ดีกว่าแล้วก็ใหญ่หมดอะ
โอ้โหโอ้โห
ก็เหลือแค่ประเทศนี้แล้วแหละ
ใหญ่ยังไงครับใหญ่แบบว่าไปตีเขาแบบตบหมดหรือว่าใหญ่เพราะ
อืม อย่าเลยมันก็มีพลาดกันบ้างมาเฟีย
เพราะว่า เพราะว่ามโนกันเองหรือยังไงครับ
<laughs> อะไรอ่ะน้องเองพูดไม่ค่อยเข้าหูเลยนะ
เอาเธอพี่อ่ะเว้ยครับพี่โทษครับพี่
มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่
แล้วผมเป็นเด็กฝึกงานพี่ได้ไหมอ่ะพี่แก๊งไดวันเฮดอ่ะ
ใช่เหรอเองอยากจะเป็นจริงแล้วเปล่า
ใช่ แต่ผมฟาร์มไม่เก่งอ่ะ
หืม เราฟาร์มไม่เก่งแล้วเราทำอะไรเป็นเนี่ย
ใช่ผมฟาร์มไม่เก่งอ่ะ ผมกระทืบ
เราทำอะไรเป็น
ผมกระทืบคนเก่งครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ถือว่าเองใจได้นะเนี่ย
ใช่ครับ
เองอ่ะมีความรักแก๊งขนาดไหนดีวะถ้าเองได้อยู่อะ
โอ้ผมรักมากเลยครับพี่
ยังไงอ่ะ
รักแบบว่าปลาเลียลิ้นกันได้อ่ะ
ใช่เหรอ
กับกลืนน้ำลายให้กันได้อ่ะ
เนาะ แล้วกดมาฟงมาเฟียรู้ปะรู้ปะ
รู้ว่าพี่
อ่ะข้อแรก
เจอของในตู้บ้านแก๊งเก็บเข้าตู้ตัวเอง
ไม่ใช่แล้วน้องเอกไปดูไหนมาเนี่ยไปดูม้วนไหนมาเดี๋ยวจะท่องให้ฟังเลยข้อแรกมาเฟียจงรักภักดีอยู่กันเป็นก้อน
ครับพี่ เย็ด
ข้อสองมาเฟียต้องพกน้ำกับอาหารอันนี้สำคัญมาก
เย็ด เอาแล้วพี่ไม่ผมขอคาดก่อนว่าอยู่กันเป็นก้อนเนี่ย
ว่าไง
แล้วทำไมพี่ไม่อยู่คนเดียวอะครับ
อ๋อตอนนี้เขาก็ไป ช่วยกันฟาร์มไปที่อื่นแล้วครับใช่ใช่ใช่เพราะธุรกิจมันเยอะไงมันเรามีเส้นสายหลายทาง
อ๋อ ไอ้ไม่แกงพี่ใหญ่จริงไหมแกงพี่ใหญ่จริงหรือเปล่า
ก็พอตัวเอางี้ดีกว่า
นะพี่ขู่เก็บเงินค่าธรรมเนียมในนี้ให้ผมดูได้ไหมคนละ 200 ได้ไหม
นะ น้องอย่าเลย พวกพี่มันเป็นมาเฟียมีสัจจะน้องถือว่าพี่ขอ
แล้วพี่เป็น พี่ ไม่ก็ไม่เกี่ยวครับก็มาเฟียก็ต้องดูแลคนในเมืองได้ดิพี่นะพี่เป็นมาเฟียจริงไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ดูแล ไม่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 
มาเฟียหรือคนเฝ้า
ไม่แล้วเขาแล้วจะทำแล้วเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
เอาก็พี่ไม่ครับพี่ดูแลตัวเองได้แล้วพี่ก็ต้องดูแลคนอื่นได้ด้วยไงอันนี้พี่มาเฟียจริงไหมเนี่ย
ไม่ไม่เราต้องปล่อยให้แบบ เขาเดินตามเส้นทางของเขาสิเราจะไปคุมทำไมล่ะ
เอา ผมว่าพี่ไม่ใช่มาเฟียละพี่ไม่ใช่มาเฟียละ
ไม่ไม่ไม่มาเฟียมาเฟียเนาะ <laughs> น้องเองจะขัดทำไมอ่ะเฮ้ย
พี่ไม่ใช่มาเฟียละ <laughs> แล้วนะพี่ไปเก็บเงินเดือนให้ผมดูได้ปะ
เฮ้ย อย่าเลยถือว่าพี่ขอละมัน
เอาผมเห็นเขาว่ามาเฟียเขาชอบเก็บเงินในที่ทำงานข่าวกันอ่ะ
ไม่ใช่สายสำหรับพวกพี่อ่ะดิพวกพี่มีสั้จจะไงใช่ครับ
โอ คือพี่แบบมาเฟียขายขาวเหรอ
<laughs> ใช่ครับสายขาวใช่ใช่ใช่
โอ้ โอ้ผมยอมแล้ว
ไว้เจอกันนะครับ
ครับผม